กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พาทุกท่านมาชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หรือว่าหวยไทยเรานะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ เป็นเลขลับนะครับ 3 ตัวผมมีให้ 3 ชุดนะครับ ใจเย็นนะครับ ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ ช่องผมเป็นเพื่อ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านในการพนันนะครับ เป็นแค่ สื่อกลางในการ สำหรับผู้คนชอบในตัวเลขนะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านเล่น สนับสนุนท่านให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ559 564 081 3 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัว 559 564 081 นะครับ ทุกอย่างไปกลับนะครับ 59 นะครับ 6446 559 นะครับ 8118 ไปกลับนะ 90 แล้วก็ 09 68 86 นะครับ 559 564 081 5995 6446 8118 9009 6886 นะครับ แอดนะครับ แอด เขาเขียนไงแอด ทิดหวยครับ ลงคลิป วันที่8 12 64 2 ทุ่ม 46 2 ทุ่ม 46นะครับ ลงคลิปวิดีโอนะครับ วันที่28วันที่8เดือน12 64นะครับ 2 ทุ่ม 46ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ